มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวนะครับ การ ขึ้นดอกใหม่และโปรแกรมของ Nissan Almera นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ารถไม่ได้ใช้นานกุญแจไม่มีนะครับ สไลด์มาที่ศูนย์นะครับ ไม่มีกุญแจไม่สามารถที่จะ on รถได้นะครับ ช่างกุญแจเอชินเข้ามานะครับ ไม่รื้อไม่ถอดนะครับ ประตูไม่มีความเสียหายแม้แต่อย่างใดนะครับ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยในการโปรแกรมดอกขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ทดสอบในเรื่องของระบบ test start ให้เรียบร้อยนะครับ ดูสภาพนะครับ รถจอดนานมากนะครับ ตัวนี้เราต้องใช้ตัว switching นะครับ เพื่อพ่วงแบตนะครับ ให้ มีแบตเพื่อที่จะ on test start นะครับ ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านี่นะครับ แบตลูกหนึ่งก็ยังไม่พอนะครับ มาเรา test กันนะครับ ตัวนี้นะครับไม่มี central lock มาจากโรงงานนะครับ ถ้าอยากได้ระบบ central lock มาเหมือนเดิมจะต้องติดตัวนี้ใหม่นะครับ เนื่องจากรถคันนี้นะครับหายทั้งหมดทั้งกุญแจ เดิมและในตัวของ central lock เก่าด้วยนะครับ กล่องอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสตาร์ทเราทำให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดรถอยู่ในการ maintenance ปรับสภาพที่สมบูรณ์ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เราจะ test on อยู่ครับ เรียบร้อยนะครับ เครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับ เครื่องหมุนแล้วนะครับหนึ่งดอกนะครับดอกที่สองนะครับ ลูกค้าจะเอาสองดอกเราจัดให้สองไปเลยครับ นี่นะครับสตาร์ทติดทั้งคู่นะครับเนี่ยเครื่องฟึดๆเลยนะครับ แต่เรา on เยอะไม่ได้เนื่องจากรถสภาพยังไม่สมบูรณ์ต้องถ่ายของลงของเหลวให้เรียบร้อยก่อน นี่เจ้าของอู่นะครับ ยืนอยู่นี่เลยยืนยันนะครับ สุดยอดมากเนี่ย ไม่เคยเห็นเทคโนโลยีแบบนี้เลยนายช่างบอก ในส่วนของประตูเราจะ test ให้เรียบร้อยได้เหมือนกันมา test ประตูนะครับ ประตูนะครับ ไขปื๊ดนะครับ ล็อกนี่นะครับปลดล็อกได้ปกตินะครับ ปิดนะครับปลดหนึ่งดอกผ่านไป นะครับ ดอกที่สองนะครับ ของเราไม่รื้อไม่ถอนนะ ขึ้นดอกด้วยเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยนะครับ จากประสบการณ์ช่าง10 20กว่าปีนะครับ นี่เลยครับนะส่งมาให้เขาหน่อยอ่ะ
ครับผม
ครับลอง test สตาร์ทให้ดูหน่อยสตาร์ทติดจริงหรือเปล่า ปลดล็อกก่อนนะครับ ตัวนี้ manual ก่อนเนื่องจากระบบยังไม่สมบูรณ์จอดมานานนะครับ ดูสภาพสนิมขึ้นทั้งคัน ครับนึกว่าจะสตาร์ทไม่ติดซะแล้วเรียบร้อยสตาร์ทติดเครื่องฟิตสตาร์ทติดแน่นอนถ้าเครื่องไม่ฟิตต้องฟิตเอาเองแล้วครับนี่
โอเคเรียบร้อยครับผม ครับผม
ครับขอบคุณครับ